ณหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยป่าทึบมีเรื่องเล่าขานกันมานานนับ10 ปีเกี่ยวกับหุ่นพยนต์ อันเป็นเครื่องรางของขลังที่ว่ากันว่ามีอำนาจในการควบคุมวิญญาณและบังคับให้ผู้ที่ได้รับอิทธิพล จากมันกระทำตามคำสั่งของผู้สร้างมันเป็นศาสตร์ต้องห้ามที่คนในหมู่บ้านหวาดกลัวแต่ก็มีบางคนที่เลือกที่จะหันมาพึ่งพาพลังอันชั่วร้ายนี้เพราะความสิ้นหวัง เรื่องราวเริ่มต้นที่นางสาวน้ำฟ้าหญิงสาวผู้สวยงามและเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์เธอเป็นที่รักของหนุ่มๆในหมู่บ้านแต่คนที่เธอรักกลับเป็นชายหนุ่มชื่อทิวที่ไม่เคยแม้แต่จะเหลียวแลเธอทิวเป็นคนที่รักความสงบและมีจิตใจอ่อนโยนเขาหลงรักหญิงสาวชื่อแก้วผู้มีจิตใจดีและเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน น้ำฟ้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจทุกครั้งที่เห็นทิวอยู่กับแก้วความอิจฉาริษยาเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเธอจนกลายเป็นความโกรธแค้นที่ไม่อาจควบคุมได้เธอพยายามทุกวิถีทางเพื่อดึงดูดความสนใจของทิวแต่ไม่ว่าทำอย่างไรทิวก็ยังคงหันหลังให้กับเธอ ในที่สุดน้ำฟ้าก็หันไปหาคุณยายเดือนหญิงชราผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ลึกลับและเป็นที่